สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชิมกาแฟอร่อยนะครับ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพของกาโน่นะครับ ทรี in วัน เป็นกาแฟสมุนไพรนะครับ ผสมเห็ดหลินจือนะครับ ส่วนกาแฟนั้นนะครับ เป็นกาแฟคุณภาพดี กลิ่นหอม กลุ่นผสมเห็ดหลินจือ กาแฟผสมเห็ดหลินจือ เหมาะที่จะดื่มประจำ เป็นวันสำหรับสมาชิกในครอบครัว หรือเพื่อนๆนะครับ มาร่วมสังสรรค์นะครับ สามารถนำกาแฟนี้ มาเพื่อที่จะต้อนรับนะครับ อย่างน้อยเพื่อที่จะให้เขานั้นได้รักสุขภาพเหมือนกับเรา กาแฟเห็ดหลินจือนั้นเป็นกาแฟสุขภาพ หอมกลุ่นอร่อย ในแบบของคุณ ทานได้ทุกวัยนะครับ สอบถามที่ศูนย์กาโน่ทั่วประเทศนะครับ หรือสอบถามได้กับสมาชิก ที่เป็นสมาชิกของ กาโน่นะครับได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงแค่สามร้อยบาทนะครับผม สามร้อยบาทก็สามารถดื่มได้นะครับ มีทั้งหมดในกล่องหนึ่งมียี่สิบซองนะครับ สามารถสอบถามได้กับสมาชิกทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม แล้วจะนำความรู้สาระดีๆ มานำเสนอทุกท่าน เช่นเคยกับตองก้าชาแนลนะครับผม สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ กาแฟกาโน่ กาแฟเพื่อสุข